สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ Ford Pro No 1 นะครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะฮะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าคลิปเปรียบเทียบที่ลงไปนะค่อนข้างได้รับความนิยมนะและผมเชื่อว่ามันเป็นคลิปที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อรถนะแล้วก็ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วมันดีกว่าด้อยกว่ากันยังไงนะครับผมเอารุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะเอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะต้องบอกเลยว่า2ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีประจำโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ ขอเริ่มที่ซ้ายมือของผมนะฮะนั่นก็คือตัวที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดฮะเจ้า Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับผมกับเจ้าตัวนี้ฮะที่เป็นตัวขับ2เหมือนกันนะฮะนั่นคือเจ้า Everest Titanium ขับเคลื่อน2ล้อนะครับราคาของตัวที่เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่ราคา 1,585,000 บาทนะครับและสำหรับตัวที่เป็น ไทเทเนียมขับ2ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,767,000 บาทนะครับ สรุปแล้วราคา2ตัวนี้เขาต่างกันถึง 182,000 บาทหมายความว่าถ้าพี่ซื้อ ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตขับ2นะฮะ ราคาจะถูกกว่าตัวนี้ที่เป็นตัวไทเทเนียมขับ2อยู่ถึง 182,000 บาทแต่นะครับแต่ระบบทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่าเทียบเท่ากับตัวนี้นะโหมดการขับขี่และทุกๆอย่างที่เปิดระบบออกมาเนี่ยมันจะได้เทียบเท่ากับตัวนี้เลยนะ เท่ากันยังไง มันต่างกันยังไงบ้างนะครับวันนี้จะมาไล่ให้ชมกันตั้งแต่ภายนอกทั้งหมดนะจนถึงภายในเลยนะครับโดยผมจะขอเริ่มที่เจ้าตัวกุญแจรถของทั้งสองคันก่อนนะฮะ เอาละฮะเรามาเริ่มที่กุญแจรถก่อนเลยนะครับโดยในขวามือของผมตรงเนี้ยนะในมือขวาไม่ใช่ขวามือนะมือขวาผมตรงนี้เป็นกุญแจของเจ้าไทเทเนียมขับ2นะครับและก็ ซ้ายมือของผมคือตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับดูหน้าตาของเขาฮะต่างกันอะไรยังไงบ้าง ไม่ต่างเลยนะ แทบไม่ต่างนะฮะก็มีปุ่มปลดล็อก ปุ่มล็อก และปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับถ้ามีปุ่มเปิดฝาท้ายแบบนี้นะเรารู้ได้เลยว่าเขาเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเวลาไปไหนหารถไม่เจอกด2ทีนะ ตรงตัวล็อกนะครับ เขาจะส่งเสียงเรียก นะครับนี่เป็นเทคนิค โอเคนะครับกุญแจเหมือนกันเป็น immobilizer เหมือนกันเลยนะครับทั้ง2คันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันก่อนนะผมขออนุญาตวางกุญแจไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะฮะพี่ๆเห็น เหมือนเล่นเกมจับผิดอีกแล้วนะครับ ตัวไทเทเนียม ตัวสปอร์ต นะฮะต่างกันกระจังหน้านี่ก็คือเห็นชัดเจนเลยนะครับตัวสปอร์ตจะให้ความรู้สึกสปอร์ตนะเขาให้ความรู้สึกสปอร์ตตั้งแต่แรกเห็นเลยนั่นคือการ ตกแต่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในตัวรถเนี่ยให้มันเป็นสีดำแบบนี้นะครับเริ่มที่กระจังหน้านะตัวกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะเป็นสีดำเงานะครับนี่นะจะให้ความรู้สึกว่าเขาสปอร์ตนะรวมไปถึงด้านล่างนะครับผมนะฮะที่เป็นตัวชุดแต่งนะเป็นสเกิร์ตกันชนพวกนี้นะฮะก็เป็นสีดำเช่นกันนะครับนี่นะหน้าตาของเขานะครับและตรงนี้ก็คือกล่องเรดาร์นะครับสำหรับตัวที่บวกเพิ่มแพ็กเกจขึ้นมาจะมีเรดาร์นะครับมี Adaptive Cruise Control มีอะไรทุกๆอย่างที่มันใช้แบบเทียบเท่ากับตัวรองท็อปแบบนี้เลยนะครับมาชมกระจังของเจ้าตัวไทเทเนียมขับ2บ้างแล้วกันนะจะสังเกตเห็นเลยว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเขาจะตกแต่งให้มันเป็น สี เงินเงาเงาแบบนี้นะครับไทเทเนียมนะก็คือ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นั่นเองนะครับการตกแต่งทุกอย่างนะมันจะออกเป็นโครเมียมนะครับให้มันพ้องกับชื่อรุ่นนั่นเองนะไทเทเนียมโครเมียมนะครับผมดูข้างล่างนะอย่างที่ผมบอกตรงนี้เป็นสี เนื้อ matte นะเป็นสีออก ขาวๆเทาๆนะที่เป็นเนื้อ matte นะแบบซาตินนะฮะ นี่กล่องเรดาร์มีมาให้ในรุ่นอยู่แล้วนะครับกล้องมองรอบคัน360องศานะฮะปกติแล้วตัวที่เป็นสปอร์ตเดิมๆเนี่ยจะไม่มีกล้องมองรอบคัน360องศานะฮะแต่หลังจากเราอัปเกรดขึ้นมาเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจแล้วทุกอย่างที่ได้เท่ากันนะครับกล้องมองรอบคัน360องศามีเหมือนกัน Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองนะคือ Stop and Go เลยนะถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มีทั้งคู่เลยนะครับ นะด้านหน้าตรงนี้เหมือนกันไฟหน้าโคมไฟบ้างดีกว่านะครับ C-Cam เอกลักษณ์ของ Next Gen Everest Next Gen Ranger มีมาทั้งคู่นะครับตัวโคมไฟตรงนี้ ไม่ได้เป็น Matrix LED นะทั้งคู่นะอันนี้เป็น Multi Reflector นะครับแต่ก็คือเป็น LED แหละแต่มันเป็นหลอดสะท้อนนะ ลักษณะสะท้อนออกมาอย่างด้านหน้านั่นเองนะครับ ตัดหมอก LED มีมาให้นะฮะขอบของตัวไทเทเนียมขับ2ก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะฮะเหมือนเดิมเหมือนจุดส่วนอื่นๆนะฮะแต่ที่เป็นตัวสปอร์ตตรงนี้จะเป็นสีดำอย่างที่ผมบอกนะลูกเล่นเขาจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ มาที่ด้านข้างกันก่อน คิ้วซุ้มล้อครับ ไหนดูซิ ขออนุญาตวันนี้ใส่แว่นเพราะว่าแดดแยงตานะฮะคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะครับก็สีดำทั้งคู่นะคือรถตัวนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าพี่ๆที่อยากซื้อรถสีขาวมุกต้องบวกเพิ่มนะทุกๆรุ่นเลยนะตั้งแต่รุ่นล่างยันรุ่นบนใครต้องการสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 15,000 บาทนะครับนะบวกเพิ่มจากราคาตัวรถเข้าไปนั่นเองนะครับ ขอดูล้อยางก่อน นะฮะล้อยางของตัวสปอร์ตนะครับนี่สังเกตดีๆฮะจะเป็นสีดำนะดำเงานะตัวแม็กของเขานะครับนะ ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตสมชื่อเลยนะครับแล้วก็ถ้ามองไปที่ตัว ทางด้าน เจ้าไทเทเนียมเนี่ย คือจะเป็นสีคือจะทำให้เป็นโครเมียมนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบเนื้อด้านๆนะจะไม่เงานะครับแต่เท่าที่ผมมองตรงนี้นะแม็ก เป็นลายที่ใกล้เคียงกันนะเหมือนจะเป็นลายเดียวกันนะครับแต่มันคนละสี เท่านั้นเองนะให้ feeling ที่ว่าเหมือนกันเลยนะผมว่ามันเหมือนกันนะแต่ว่ามันคนละสีเท่านั้นเองนะครับตัวยางที่ได้มาก็เป็น Goodyear Wrangler ทั้งคู่นะครับ Goodyear Wrangler เป็น Highway Terrain นะยางอเนกประสงค์นะครับก็สามารถเอาไปขับได้ทุกสภาวะถนนนะก็เป็นยางที่ติดรถที่คุ้มค่าใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กก็เป็นขอบ20นะยางเป็น255 55R20 ทั้งคู่นะครับเหมือนกันเดะนะครับผม จุดถัดไปนะฮะตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ นะบางคนก็เรียกว่า fender นะครับผมนี่ของตัวไทเทเนียมเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับนี่นะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ของตัวสปอร์ต จะเป็นสีดำนะ ดำเงานะครับ นี่การตกแต่งอย่างที่ผมบอกนะรวมถึงหูกระจกด้วยนะหูกระจกของไทเทเนียมจะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวสปอร์ตเป็นสีดำนะครับ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะนี่ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็กล้องมองรอบคัน360องศามีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวสปอร์ตที่เพิ่มแพ็กเกจขึ้นมา ดูที่ราวหลังคาครับ นะชมบนลงล่างมาเลยดีกว่า ไทเทเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นราวหลังคาออกเป็นสีเทานะเป็นสีเทาเนื้อ matte นะครับเนื้อด้านๆนะฮะแล้วก็ไม่มีช่องว่างนะสำหรับตัว rack นะตรงนี้นะครับ ไม่มีช่องว่างนะสำหรับราวหลังคาตรงนี้นะแล้วก็ตัวสำหรับขอบกระจกต่างๆก็ ดีไซน์ของเขาก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับรวมถึงมือจับด้วยนะตรงนี้นะฮะ มือจับก็เป็นโครเมียมตัวอักษรไทเทเนียมข้างตัวรถก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับนี่ไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะ รวมถึงใต้บันไดนะใต้บันไดข้างนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะฮะสีโครเมียมเหมือนกันนะครับ มาไล่ที่ตัวสปอร์ตบ้างฮะ เริ่มจากราวหลังคาก่อนเลยเป็นสีดำนะ สีดำเนื้อออกด้านๆนะต้องถอดแว่นดูนะฮะสีดำเนื้อออกด้านๆนะแล้วก็ตัวขอบกระจกตรงนี้จะเป็นสีดำที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นยางนะดำๆนะครับนะรวมถึงมือจับนะครับผมก็เป็นสีดำเช่นกันนะ ไล่มาข้างล่างบันไดข้างข้างใต้เป็นสีดำเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับนี่เป็นชิ้นเดียวไปเลยและเป็นสีดำด้วยนะครับสำหรับตัวสปอร์ต อักษรข้างไม่มีนะฮะ ไล่มาที่ด้านหลังครับนะฮะ ขอเป็นตัวสปอร์ตก่อนดีกว่านะครับผม ดูหน้าตากันก่อนจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ยก็คือเหมือนกันนะคือต้องบอกว่าตัวรถ ตั้งแต่รุ่นล่างสุดยันท็อปสุดขนาดของตัวรถจะเท่ากันนะครับนะพี่จะเอาไปแต่งแบบไหนแต่งได้หมดทุกสไตล์เลยนะครับ ตัวไฟท้ายนะตรงนี้ ดูเข้าไปมองเข้าไปนะฮะ ตัวเนื้อของ ตัวอักษรนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบซาตินนะจะไม่ได้เป็นเนื้อเงานะสำหรับคำว่า Everest นะครับตัวอักษรตรงนี้นะไฟแบบนี้นะครับดูสปอร์ตดีนะสมชื่อนะครับไล่มาเซ็นเซอร์ มีครบเลยนะเซ็นเซอร์ท้ายนะครับนี่นะ นะแล้วก็คางข้างล่างก็เป็นสีดำพลาสติกแบบออก feeling เป็น ABS นะครับผม ให้ความรู้สึกแบบ โอเคเลยนะฮะขอดูภายนอกของเจ้าตัวไทเทเนียมบ้างดีกว่านะครับ เท่าที่ดูเหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลยครับพี่ๆฮะ แต่มันจะต่างกันที่ตัวอักษรนั่นเองนะครับ ตัวอักษร Everest ที่อยู่ในไฟท้ายตรงนี้มันจะเป็นโครเมียมที่เป็นลักษณะของสีเงินเงินเงาเงานะเงินเงินเงาเงารวมมาถึงตัวไทเทเนียมที่บอกรุ่นตรงนี้ก็เป็นเงินเงินเงาเงาเช่นกันเมื่อกี้เหมือนผมใส่แว่นแล้วผมมองพลาดไปนิดนึงนะตัวอักษรสปอร์ตนี่ ตัวอักษรสปอร์ตนะผมมองพลาดไปเพราะมันดำนะ คำว่าสปอร์ตตรงนี้ที่บอกรุ่นเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีดำเงานะตรงนี้จะเป็นเนื้อแบบด้านๆ matte matte นะครับเนื้อ matte matte เนื้อซาตินนะฮะก็ดูโดดเด่นดีเพราะว่ามันตัดกับตัวรถที่มันเงามาทั้งคันแล้วนั่นเอง ต่อไปจะขอดูนะฝาท้ายนิดนึงนะครับขอเปิดฝาท้ายกันหน่อยนี่ฝาท้ายไฟฟ้าสำหรับตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับนะฮะโอ้นะครับ แล้วก็ดูที่ตัวเบาะซิเป็นยังไง ตัวเบาะจะไม่ได้เป็นตัวปรับไฟฟ้านะสำหรับเบาะแถว3นะฮะตัวนี้จะมีสลักในการดึงนะครับซึ่งก็ผมมองว่าไม่ได้ยากเย็นนะฮะไม่ได้ยากเย็นนะครับพี่ๆก็แค่ดึงสลักแล้วก็ผลักมันลงไปนะฮะวิธีพับง่ายๆดึงสลักแล้วผลักมันลงไปนี่นะมาเป็นกรเลยถ้าอยากจะเอาขึ้นก็ดึงสลักขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับอาจจะออกแรงนิดนึงนะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ นะครับก็ถือว่าเราคงไม่ได้ พับอะไรกันแบบตลอดเวลานะก็ผมว่ามันก็คุ้มนะกับการที่ถูกกว่า 182,000 บาทนะครับ นี่ ข้างหลังกล่องใส่อุปกรณ์นะฮะในการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข้แม่แรงต่างๆก็มีมาให้ครบครันนะ จบไปนะครับที่สำคัญตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจมองขึ้นไปข้างบนนะฮะจะไม่มี panoramic moonroof นะครับซึ่งผมก็มองว่า มันก็ คุ้มสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะหายไป 182,000 ไม่มี moonroof แต่ผมว่าเราคงไม่ได้เปิดบ่อยๆนะอย่างผมรถผมก็มีนะแต่ว่าเปิดครั้งเดียวคือตอนไปเปิดเล่นที่วันรับรถที่โชว์รูมนะฮะหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยเปิดอีกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝาท้ายของทาง เจ้าไทเทเนียมขับ2บ้างดีกว่านะครับพี่ ไฟฟ้าไหมแน่นอนอยู่แล้วนะครับต้องเป็นไฟฟ้าแน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะด้วยความที่รุ่นเขาสูงกว่านะครับตัวพับเบาะก็เป็นการพับเบาะไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะว่าสามารถพับลงไปได้ไหมโอเคไม่มีของไม่มีอะไรนะครับก็กด test ให้พี่ๆดูได้เลยนะครับนี่นะพับไฟฟ้าไปแบบนี้ก็ดูสะดวกสบายดีสำหรับคนที่คิดว่าได้ใช้งานต้องการใช้เอาไปแคมปิ้งเอาไปนู่นนี่นั่นนะครับพับเรียบไปนอนบนรถก็ได้นอนดูดาวก็ได้เนื่องจากเรามี panoramic moonroof นะสำหรับคนที่ใช้งานนะมันจะคุ้มนะฮะดังนั้นการจะเลือกซื้อรถเนี่ยมันอยู่ที่ว่าพี่ๆเนี่ยต้องการใช้งานเขายังไงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมปรับเบาะขึ้นมาก่อนนะฮะ จุดต่อไปนะครับสิ่งที่พี่ๆจะต้องรู้นะฮะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปชม ในรถรวมถึงใต้ฝากระโปรงนะผมจะเปิดให้ดูทั้ง2คันเลยแล้วก็จะพูดถึงสเปคคร่าวๆให้พี่ๆได้ฟังกันนะจะได้เข้าใจนะว่าแต่ละคันเนี่ยสเปคมันเป็นแบบไหนนะฮะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะอย่าลืมนะฮะเปิดทางด้าน ซ้ายมือนะมันจะอยู่ตรงหัวเข่าตรงหน้าแข้งนะฮะ ก็เปิดขึ้นมานะครับและพี่ๆที่ซื้อรถไปกับทาง Ford Pro No 1นะ ผมติด โช้คฝากระโปรงให้นะถ้าพี่ๆต้องการนะบางคนก็ต้องการบางคนไม่ต้องการนะมองว่าไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้วนะฮะ หน้าที่เปิดเป็นของช่างนะครับผมหน้าที่ของเราคือขับอย่างเดียวนั่นเองนะฮะ มานะฮะสองคันนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะมีบางจุดที่แตกต่างกันนิดนึงนะฮะ คือทั้งสองคันเนี่ย เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรทั้งคู่นะครับเดี๋ยวพูดแบบนี้เลยนะรวมๆไปนะ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจจะเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะฮะจะมีเทอร์โบแค่ลูกเดียวนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้าและเค้นแรงบิดได้สูงสุดถึง 405 นิวตันเมตร ถามว่ามันเพียงพอไหม ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าจะเหลือกว่านั้นเป็นตัวไทเทเนียมขับ 2 นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรให้แรงม้าสูงสุดที่ 210 แรงม้านะครับแล้วก็เค้นแรงบิดได้สูงสุดถึง 500 นิวตันเมตรนั่นหมายความว่าเขาสามารถมีอัตราเร่งแซงนะฮะ และขับได้แรงกว่านั่นเองนะครับก็ 182,000 แรงกว่าสะใจกว่าเร่งได้ดีกว่านะครับ ในส่วนของเกียร์นะฮะ เกียร์เดี๋ยวผมยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดข้างใน ทุกอย่างที่ได้มาตรงนั้นนะตัวเบรกได้มาเป็น Electronic Brake Booster นะครับนะฮะ นี่จะมีสาย4เส้นนะแล้วถามว่าสปอร์ตบวกแพ็กเกจมีไหมมีเหมือนกันครับพี่ๆตัวนี้อัปเกรดแล้วไม่ได้เป็นหม้อลมเบรกนะตัวนี้จะได้มาเป็น Electronic Brake Booster เช่นกันเพียงแต่ว่ามีเทอร์โบลูกเดียวไทเทเนียมมี2ลูกนะครับเท่าที่ผมมองฮะ ไดชาร์จขนาดเท่ากัน 250 แอมป์นะฮะจ่ายไฟได้หลายพันวัตต์ แบตเตอรี่ก็ขนาดเท่ากัน AGM เหมือนกัน แบตแห้งแบตเจลนะฮะ 12 โวลต์ 80 แอมป์ 800 CCA แล้วทุกๆ อย่างที่จัดวางก็มีเหมือนกันนะ รวมถึงพัดลมหน้าเครื่อง ไม่มีสายพานมาพ่วงทั้งคู่เลย แรงม้าที่ได้ลงล้อเต็มๆ 170 ม้าสำหรับตัวสปอร์ตขับ 2 และ 210 ม้าสำหรับไทเทเนียมขับ 2 นั่นเองนะครับ จุดถัดมา ขอพาพี่ๆเนี่ยไปชมภายในตัวรถบ้างดีกว่านะฮะเดี๋ยวตากล้องอยู่นี้ได้ผมจะ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ตัวเกียร์ที่ติดค้างไว้ที่ผมบอกนะฮะ ตัวเกียร์สำหรับตัวที่เป็นตัวไทเทเนียมขับ2เนี่ยเขาเป็นเกียร์ 10 speed นะฮะเขาเป็นเกียร์ 10 speed ก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้เป็น e-shifter เหมือนตัว Raptor นะฮะ เดี๋ยวขอกล้องมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ อัตโนมัติ 10 speed ก็จริง แต่ดูหน้าตาเขาไม่ได้เป็น e-shifter นะทุกคนนะฮะ นะครับ ถอดให้ดูดีกว่านะพี่ๆได้ ถ้าใครดูคลิปผมหลายคลิปจะรู้เลยนะว่าเกียร์ไฟฟ้า e-shifter หน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 speed แบบปกตินะ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ มี auto start stop นะครับ ตัวช่วยเหลือการเข้าจอดหมายถึงว่าเรากดแล้วเราเห็นกล้องนะ ไม่ได้กดปุ่มเดียวแล้วถอยให้เหมือนตัวท็อปที่เป็นตัวขับ 4 หรือ Wildtrak นะครับ อ่ะขอเริ่มที่ดีไซน์ข้างในก่อน นี่โครเมียมเหมือนเดิมนะครับ นี่ในส่วนที่มันปรับต่างๆนะ ปรับไฟตรงนี้นะครับผม setting ได้ push start พวงมาลัย multifunction นะฮะคมๆเลยนะครับผมนะ นี่ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ luxury มากๆนะ เดินแบบ ความโครเมียม ให้ความรู้สึกมันเรียบมันหรูนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เจ้าตัวนี้กลับคืนก่อนนะ เพราะว่านี่เป็นรถใหม่นะที่ทุกคนชมเนี่ยนะ เบิกมาถ่ายให้นะครับ แล้วก็ตัวสำหรับตัวเบาะนี่ก็จะเป็น feeling ก็คือ มันเป็นหนังแท้ผสมหนังเทียมนะ จะมีบางส่วนที่เป็นหนังแท้แล้วก็เป็นหนังเทียมนะครับ ความรู้สึกดีนะ แล้วก็ไม่มีโลโก้อะไรปักเข้าไปที่ตัวเบาะนะ เดี๋ยวเราไปชมตัวสปอร์ตบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ฮะสำหรับเจ้าตัว สปอร์ตตรงนี้ มาดูกันนะฮะ เมื่อกี้นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed ส่วนตัวสปอร์ตที่เป็นบวกแพ็กเกจ ก็ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ นี่นะ คือตัว ไม่ได้เป็น e-shifter แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาเป็นตัวล่างนะ ตัวกลางนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีทุกอย่างเหมือนกันอย่างที่ผมบอกเลย นี่ Auto Start Stop ช่วยเหลือมองกล้องนะครับ แล้วก็ โหมดการขับขี่ก็มีมาให้หลายโหมดนะ 6 โหมดเลยนะครับ คุณก็เลือกขับกันได้นะ ฮะ ก็ซื้อไปแล้วก็ต้องใช้มันคุ้มนะครับนะเวลาไปขับในสถานการณ์ต่างๆ จะลุยฝนลุยโคลนลุยหินก็เลือกเอานะครับ นี่เหมือนกันนะ การ setting นี่นะฮะ auto 4บานกระจกนะฮะ setting กระจกข้าง setting ไฟนะทั้งหลายทั้งแหล่ก็อยู่ตรงนี้ push start พวงมาลัย Multifunction นะครับโอ้นะต้องบอกเลยว่าครบครันนะคือตัวนี้ถูกกว่ากัน 182,000 ครับทุกคนมีทุกอย่างเลยนะฮะเรดาร์กล้อง ADAS ทุกๆอย่างนะครับแล้วก็ดีไซน์เขาข้างในก็จะเป็นสีดำนะฮะแบบที่ผมบอกนะ นี่จะมีบางส่วนที่ออกเป็น feel โครเมียมหน่อยแต่ว่ามันไม่เงานะมันจะออกเป็น เนื้อด้านๆนะครับแล้วก็ตัวเบาะ ก็ให้ความสปอร์ตนะให้ความสปอร์ตเหมือนกันนะบางส่วนเป็นหนังแท้บางส่วนเป็นหนังเทียมนะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะแบบนี้นะฝุ่นก็ไม่ค่อยมีนะครับผมแต่ไม่มี moonroof นั่นเองนะฮะ นั่นก็คือภายในนะครับขอไปดูแถว2บ้างดีกว่ามานะฮะวันนี้เราดูทุกมุมมองเอาทีเดียวให้มันละเอียดไปเลยนะฮะยอมตากแดด แลกกับความร้อนที่ได้รับแต่ไม่เป็นไรเพื่อให้คุณลูกค้า ได้ชมแบบเต็มๆนะฮะ ตรงกลางตรงนี้เป็นตัวปรับแอร์นะ ให้มันแรงมันเบาแล้วก็มีตัวรูชาร์จที่ผมเห็นจะเป็น Type C Type B นะครับแอร์จะอยู่บนหัวนะครับเอาแล้วแถว3มีแอร์ไหมมีเช่นกันนะครับผู้โดยสารแถว3นะเด็กเล็กหรือจะพับเบาะวางของก็ทำได้ดีนะรถมันกว้างมากนะครับนะฮะนี่คือตัวสปอร์ตขับ2ไปชมซินะสำหรับตัวที่เป็น ตัว ไทเทเนียมขับ2ดูนะฮะ โอ้นะครับผมมีนะเป็นตัวปรับแอร์นะครับแล้วก็มีจุดชาร์จ Type C Type B เหมือนกันแต่ที่เพิ่มเข้ามามันคือปลั๊กครับทุกคนนะเสียบปลั๊กนั่งทำงานได้เลยนะตรงนี้นะครับนะเป็นรูปลั๊กนะฮะไม่รู้ว่ามีไฟไหมแต่กล้องเราเอานิ้วเสียบเข้าไปให้ดูล้อเล่นนะ นะครับผมนะแล้วก็มีแอร์นี่บนหัวเรา ผู้โดยสารแถว3เช่นกันเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่า มันคุ้มค่าทั้งคู่นะอยู่ที่ว่า พี่เท้าหนักหรือเท้าเบานะครับ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนนะอยากจะขับให้มันเหยียบได้ดั่งใจก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนิดนึงนะครับสำหรับตัว ไทเทเนียมขับ2นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะตอนนี้โปรโมชั่นผมมีเพียบเลยแต่งหล่อให้ฟรีนะพี่สามารถเลือกได้นะต้องการเป็น เอาเป็นแบบว่า โปรแต่งฟรีรอบคัน มาหาผมได้นะฮะโปรดอกเบี้ยพิเศษ 0% ก็มีให้ ชอบแบบไหนชอบดาวน้อยดาวต่ำอยากมีงบดาวเท่านี้ทักมาสอบถาม inbox ก่อน น้องณัฐวัฒน์พี่มีเงินดาว 500,000 พี่ผ่อนงวดเท่าไหร่พี่อยากผ่อนกี่งวด48 60อะไรก็บอกผมได้เดี๋ยวผมคำนวณให้นะเราคุยกันแบบเรียบง่ายกันเองและถ้าอยากจะเข้ามา test รถอยากเข้ามาดูรถของจริงก็มาหาผมได้ทุกวันนะผมอยู่โชว์รูมทุกวันนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โทรมานัดกันก่อนที่ Ford Pro No 1นะครับเพจของผมนะทุกช่องทางนะครับ 093-992-5446 นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่คุณรักที่เขากำลังตั้งใจจะซื้อรถจริงๆนะครับให้เขาได้ดูว่ามันต่างอะไรกันมันคุ้มไหมกับการต่างกัน 182,000 บาท แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากชมรุ่นไหนเทียบกันคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับข้างล่างนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ